ราศีกันย์ในเดือนนี้ การงานการเงินดี รักลงตัว เริ่มต้นสู่ความรุ่งโรจน์ ราบรื่นมีความสุข ได้พบรักที่ต้องการ คนรักเก่าใหม่เข้ามาพร้อมกัน ไปเปิดไพ่ฟังกันครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปหรือที่เรียกว่า general reading นะครับ ไม่ได้ดูดวงเฉพาะเจาะจงที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดวงเป็นเพียงแผนที่ชีวิตของคุณแค่ 20% ที่เหลืออีก 80% มันคือการลงมือทำครับ ถ้าเกิดว่าคุณดูดวงไปแล้วไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ถ้าคุณดูดวงแล้วเอาคำทำนายไปใช้เป็นหลักปฏิบัติ หรือเป็นแผนที่นำทางในชีวิต ผลที่ได้มันก็จะเป็นจริงตามนั้นครับ ดูดวงมันเป็นแค่ไกด์ไลน์เท่านั้นนะครับ ไม่มีคำทำนายที่ไหนทำนายได้แม่นยำ 100% เพราะสุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับสองมือของคุณเองว่าจะทำอะไรกับชีวิตต่อ ดังนั้น ดูดวง ดูอย่างมีสติ อย่างงมงาย ใช้เป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิต เพราะเราคือผู้กำหนดดวงชะตาชีวิตของเราเองไม่ใช่ไพ่นะครับ ถ้าดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากติดตามอัปเดตคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่กดปุ่มเนี่ย เวลาที่คลิปใหม่ของผมอัพขึ้นมา YouTube มันจะไม่เตือนครับ ในไพ่เซตแรกนี้จะเป็นพื้นดวงของราศีกันย์ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ในเดือนนี้ของราศีกันย์นะครับ มันจะเป็นเดือนของการที่คุณจะต้องหยุดพักจากปัญหาต่างๆที่คุณเคยเจอมานะครับ เพื่อที่จะรอการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปสู่สิ่งใหม่ นะก็ไม่เชิงว่าต้องรอนานนะครับ คือพักจิตใจพักจากสิ่งต่างๆที่เคยทำให้คุณรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่ในการดำเนินชีวิตนะครับ พอคุณอยู่กับตัวเองแล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นตั้งแต่ภายในจิตใจของตัวคุณเลยนะรวมถึงมันก็จะส่งผลออกมาที่ภายนอกด้วยนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ มันเป็นการเปลี่ยนผ่านในชีวิตนะครับ ดังนั้นนะครับ ให้ปล่อยวางนะครับ แล้วก็รอดูทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปด้วยตัวของมันเองนะครับ อย่าไปเครียดนะฮะ ทำใจให้สบายนะครับ แล้วทุกอย่างก็จะดีเองนะครับ ในเดือนนี้พอมันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับ ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น คุณจะมีความคิดใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ ความฝันใหม่ๆ ให้คุณเนี่ยอยากจะมุ่งไปสู่ข้างหน้านะครับ เป็นเหมือนกับประตูบานใหม่ของชีวิตคุณเลยนะครับ มันจะเป็นประตูที่ดีมากๆสำหรับคุณนะ เป็นประตูที่นำพาคุณไปสู่เส้นทางที่ใช่ ประตูที่นำทางคุณไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องนะครับ ทำให้คุณมีความรู้สึกดีๆใหม่ๆ ขึ้นมามากมายเลยนะครับ มันอาจจะมีเรียกว่าความขัดแย้งนะครับ หรือว่าความวุ่นวายเกิดขึ้นบ้างนะครับ แต่ไม่ต้องกลัว มันคือส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนผ่านนะครับทำใจให้สบายแล้วไหลไปกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะ ทีนี้นะครับก็ ทุกทีผมจะมีการเปิดไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับในเดือนนี้นะครับผมมีการเพิ่มไพ่เข้ามาอีก2ชุดนะชุดแรกก็เหมือนเดิมคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณชุดที่2เทพยดาเทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษาคุณอยากจะบอกอะไรคุณนะครับแล้วก็ชุดที่3นะครับจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ ทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรนะครับ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณก็คือ ในตอนที่หยุดพักนะครับในเดือนนี้นะทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มมีการเปลี่ยนผ่านแล้วนะครับ พยายามที่จะก้าวไปข้างหน้านะครับอย่าหยุดอยู่กับที่อย่าดึงรั้งตัวเองเอาไว้นะครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่คุณต้องก้าวผ่านนะครับเป็นเส้นทางที่คุณต้องเจอเป็นเส้นทางที่คุณทุกคนที่เป็นราศีกันย์นะครับต้องเดินนะคือเส้นทางเริ่มต้นสู่ความรุ่งโรจน์ในชีวิตของคุณนะครับ และทุกอย่างก็จะราบรื่นมีความสุข ทีนี้มาดูกันว่า เทพยดาเทวดานางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับคุณในเรื่องนี้นะครับ สิ่งที่เทพยดาเทวดานางฟ้านะครับอยากจะบอกกับคุณก็คือ สิ่งที่คุณคิดและมุ่งหวังไว้นะครับในการเปลี่ยนแปลงนี้นะฮะคือดวงคุณอ่ะมันกำลังจะเปลี่ยนจากร้ายเป็นดีนะครับหรือว่าเปลี่ยนจากเส้นทางที่ไม่ใช่ไปสู่เส้นทางที่ใช่สำหรับคุณแล้วนะครับดังนั้นนะครับอะไรก็ตามนะครับที่เป็นไอเดียเข้ามาในหัวคุณในเวลานี้นะ ให้ลองสังเกตดูนะฮะว่าไอเดียพวกนี้ความคิดเหล่านี้มันมาจาก ลางสังหรณ์ของคุณมาจากญาณหยั่งรู้หรือ intuition ของคุณหรือเปล่านะครับถ้าเป็นแค่ความคิดลอยๆก็อาจจะปล่อยไปนะแต่ถ้าคุณมั่นใจว่ามันมาจากลางสังหรณ์นะครับหรือญาณหยั่งรู้หรือ intuition ของคุณแล้วนะครับ ให้รู้เลยว่าเนี่ยคือสิ่งที่ เทพยดานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลนะครับพยายามจะ guideline ให้คุณเดินไปในเส้นทางนั้นนะครับมันคือเส้นทางที่ถูกต้องสำหรับคุณเลยนะครับแล้วก็ในใบที่3นะครับ message หรือข้อความจากจักรวาลนะครับอยากจะบอกอะไรกับคุณนะอันนี้ก็จะเป็น message ที่ค่อนข้าง ตรงนะครับหมายถึงว่าเป็น message โดยตรงมาถึงคุณว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับ มันคือสิ่งที่ต้องเกิดอยู่แล้ว เหมือนเดิมนะเหมือนที่ผมพูดไปสักครู่นี้คือคุณต้องไหลไปกับมันนะอย่าไปต่อต้านอย่าไปพยายามที่จะเหนี่ยวรั้งนะครับหรือพยายามที่จะเปลี่ยนไปเส้นทางอื่นอะไรแบบนั้นนะครับ สถานการณ์เป็นมายังไงนะปล่อยให้มันไหลไปเมื่อถึงจุดหนึ่งที่มันหยุดแล้วถึงจุดที่ก้าวไปสู่เส้นทางใหม่แล้วเนี่ยคุณจะเห็นเองนะครับว่าเพราะอะไรมันถึงเป็นแบบนี้มันคือสิ่งที่ดวงชะตาคุณ ต้องผ่านต้องเจอเข้ามาในชีวิตต้องเรียนรู้นะครับจักรวาลอยากให้คุณเรียนรู้กับสิ่งนี้นะแล้วก็ adapt ไปกับมันนะครับเพื่อเข้าไปสู่เส้นทางใหม่ที่จะทำให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จมากยิ่งกว่าเดิมนะครับ ทีนี้เราไปดูไพ่เซตถัดไปกันครับ ในไพ่เซตที่2นะครับเรื่องของการงานการเงินของราศีกันย์ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ก็จะสัมพันธ์กับพื้นดวงเลยนะครับเดือนนี้คุณเป็นเดือนที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะรวมถึงในเรื่องของการงานก็มีการเปลี่ยนนะครับคือชาวราศีกันย์บางท่านนะครับ อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะฮะ จะเป็นบางท่านที่คุณอาจจะเรียกว่าเดินอยู่บนเส้นทางที่มันไม่ถูกต้องเส้นทางที่มันไม่ใช่ นะครับแล้วพยายามที่จะฝืนเดินมันมา บางคนอาจจะฝืนเดินมาเส้นทางนี้นานแล้วหรือบางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาเดินในเส้นทางนี้ได้ไม่นานนะครับแต่มันก็ยังไม่ใช่เส้นทางที่ใช่แล้วผมเชื่อว่าคุณรู้ตัวคุณเองอยู่แล้วนะว่าเส้นทางที่คุณเดินอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่เลยนะ ในเดือนนี้นะครับมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น คือดวงชะตาจะผลักคุณนะครับ ไปสู่เส้นทางที่ใช่ โดยที่ คุณเนี่ย เรียกว่าเป็นการตื่นรู้จากภายในก็แล้วกันนะครับจะมีเหตุการณ์บางอย่างนะครับเข้ามากระทบที่จิตใจของคุณนะมากระทบที่จิตคุณแล้วทำให้คุณเนี่ยเกิดการตื่นรู้ขึ้นคุณจะรู้แล้วว่าตอนนี้คุณไม่ได้อยู่ในเส้นทางที่ใช่และเส้นทางที่ใช่ของคุณนะครับ มันคือเส้นทางไหนนะ ก็ เรียกว่าถ้ายังไม่เจอในทันทีนะครับ อาจจะหาเวลาไปนั่งสมาธินะครับหรือ พินิจพิเคราะห์สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาในชีวิตคุณนะครับแล้วก็มองหา option ทางเลือกใหม่ๆที่จะเป็นเส้นทางใหม่ที่คุณจะเดินไปนะ แล้วเดี๋ยว intuition หรือว่าญาณหยั่งรู้ของคุณหรือลางสังหรณ์ของคุณมันจะบอกคุณเองนะว่า เส้นทางที่ใช่ของคุณคืออะไรนะครับแล้วก็ให้เชื่อในสิ่งนั้นนะครับถึงจุดนั้นนะครับกงล้อแห่งโชคชะตาของคุณจะเริ่มหมุนละ ดวงชะตาของคุณนะครับจะเริ่มถึงจุดที่คุณจะเปลี่ยนและคุณจะต้องตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะเดินไปในเส้นทางใหม่ที่คุณเลือกหรือเปล่า นะ ก็ ลองตัดสินใจดูนะครับเราสามารถที่จะเลือกไปสู่เส้นทางที่ดีกว่าก็ได้นะครับหรือถ้าอยากจะอยู่ที่เดิมก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ผิด การดูดวงมันจะเป็นแค่ไกด์ไลน์เท่านั้นนะครับการตัดสินใจเป็นของคุณนะครับ เส้นทางใหม่ที่มันเกิดขึ้นนะมันจะเป็นสิ่งที่คุณเรียกว่าคุณมี passion มีความหลงไหลในเส้นทางนี้อยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าที่ผ่านมามันอาจจะไม่ใช่จังหวะทำให้คุณไม่สามารถที่จะเดินไปในเส้นทางนี้ได้นะครับแต่ในเวลานี้ประตูบานนั้นเปิดออกแล้วนะครับเส้นทางมันเปิดออกมาให้คุณเนี่ย สามารถที่จะเดินไปเพียงแค่คุณตัดสินใจที่จะเดินไปเท่านั้นนะครับ เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานชื่อเสียงเงินทองนะครับจะดีไปหมดเลยนะการงานก็ดีชื่อเสียงก็ดีได้รับตำแหน่งที่ดีหรือถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับมันก็จะมีความรุ่งโรจน์นะครับมีความก้าวหน้ามีความราบรื่นมีความสุขนะคุณจะรู้ได้ด้วยตัวของคุณเองเลยว่านี่คือเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณแน่นอนนะครับ เมื่อคุณรู้แล้วนะครับคุณรู้ตัวว่าคุณกำลังจะเปลี่ยนเส้นทาง ก็ต้องบอกอีกว่า มันอาจจะมี เรียกว่าปัญหาหรือความกลุ้มใจเข้ามาให้คุณนะครับคือมันเป็นธรรมดาแหละที่เวลาเราจะเปลี่ยนจากสิ่งเก่าไปสู่สิ่งใหม่บางครั้งนะครับมันไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆมันจะมีปัญหาที่เราต้องไปเคลียร์ที่เราจะต้องเครียดที่เราต้องแก้ไขนะแต่เมื่อคุณแก้ไขได้แล้วนะครับทุกอย่างจะดีนะดังนั้นนะครับไม่ต้องกลัวนะครับถ้าคุณเลือกที่จะเปลี่ยนเส้นทางใหม่เส้นทางนี้คือเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณเป็นเส้นทางที่เหมาะสำหรับคุณ บางทีนะบางคนที่เขาไม่รู้นะว่าดวงคุณเป็นยังไงไม่รู้ว่าคุณมีความถนัดยังไงไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงเขาอาจจะมีการต่อต้านคุณบ้างนะครับด้วยความที่เขาไม่รู้แต่อย่าลืมนะว่า ชีวิตนี้เป็นของคุณดวงชะตาเป็นของคุณเส้นทางทั้งหมดเป็นเส้นทางที่คุณต้องเดินไม่ใช่คนอื่นนะครับ ถ้าคุณมองว่าใช่ แล้วคุณรู้ว่าคุณทำได้ ก็ไปในเส้นทางนั้นได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับราศีกันย์ในเรื่องของการงานการเงินในเดือนนี้นะครับ ก็เมสเสจค่อนข้างตรงกันนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเมื่อคุณอยู่บนเส้นทางที่ใช่หรือคุณกำลังหันเหไปสู่เส้นทางที่ใช่นะครับ ให้คุณ take action ในการที่จะก้าวออกไปนะครับ คือถ้าคุณอยู่บนทางแยกนะครับและมีประตูเปิดออกหลายบานคุณรู้ว่าบานไหนที่คุณควรจะไปแต่คุณกลับหยุดนิ่งนะ เมื่อคุณหยุดนิ่งแล้วไม่ทำอะไรนะครับประตูพวกนั้นก็จะปิดลงและสุดท้ายคุณก็จะไม่ได้ไปในเส้นทางที่คุณต้องการนะครับ ดังนั้นนะเมื่อประตูเส้นที่คุณต้องการนั้นนะครับทางที่ใช่มันเปิดขึ้น ต้องก้าวออกไปนะครับไปสู่เส้นทางนั้นแล้วคุณจะผลักดันตัวเหมือนเป็นการผลักดันตัวคุณเองไปสู่ ความสำเร็จที่คุณต้องการนั่นเองนะครับ แล้วก็สิ่งที่เทพยดาเทวดานางฟ้าได้ปกปักรักษาคุณอยากจะบอกกับคุณในเรื่องนี้นะ ท่านบอกว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรขึ้นนะครับแน่นอนนะว่ามันจะอาจจะทำให้คุณรู้สึกคิดลบรู้สึกแย่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนที่เปลี่ยนผ่านนะครับท่านบอกว่าให้คุณเนี่ยพยายามที่จะรักษาสภาพจิตใจของคุณนะครับให้เป็นบวกเอาไว้อะไรที่เป็นเรื่องลบๆเข้ามานะครับเรื่องที่ไม่ดี ก็ให้มันมาหยุดอยู่ตรงหน้าแล้วกองมันไว้ตรงนั้นนะครับไม่ต้องรับเข้ามาในจิตใจ พยายามรักษาความเป็นบวกในใจคุณเอาไว้นะให้คุณสามารถที่จะพร้อมก้าวไปข้างหน้าได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกกับคุณในเรื่องนี้นะครับก็คือ ให้คุณไปสำรวจจิตใจของคุณนะครับสำรวจความคิดของคุณที่ผ่านมานะ มีความรู้สึกอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่มันกวนใจคุณมาตลอดนะครับว่าเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำแต่คุณรู้สึกไม่ดีที่จะต้องทำสิ่งนั้นนะครับ สิ่งนั้นน่ะ เป็นตัวที่ขวางกั้นระหว่างตัวคุณกับความสำเร็จอยู่นะให้คุณไปพิจารณาว่าสิ่งนั้นคืออะไรและหาทางแก้ไขให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้นะครับ คือไม่ได้หมายความว่าถ้ามันเป็นคือถ้าเกิดว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าคุณจะต้องไปทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วคุณไม่อยากทำอันนี้ผมก็ต้องบอกว่าอย่าไปทำในสิ่งที่มันไม่ดีนะครับการทำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันเป็นการสร้างกรรมที่ไม่ดีนะแล้วมันก็จะส่งผลสะท้อนกลับมาที่ตัวคุณนะจากที่คุณจะไปได้ดีมันก็จะแย่ไปเลยนะครับผมหมายถึงสิ่งดีๆเช่นทักษะที่คุณอยากจะฝึกมานานแล้วแต่คุณไม่ชอบมันนะครับหรือทักษะที่คุณจำเป็นต้องมีในการทำงานนะครับแต่คุณไม่ชอบสิ่งนั้นเลยนะและพยายามที่จะหลีกเลี่ยงมาโดยตลอดนะครับหมายถึงเรื่องแบบนี้นะที่คุณจะต้องแก้ไขคุณจะต้องหาทางที่จะกำจัดสิ่งนี้ไปให้ได้โดยการที่คุณอาจจะต้องฝืนใจเรียนรู้สิ่งนั้นเพื่อให้คุณพัฒนาไปข้างหน้าอะไรแบบนี้นะครับ เอาละครับเราไปดูไพ่เซตถัดไปกัน ในไพ่เซตที่3เป็นเรื่องของความรักของราศีกันย์ในเดือนนี้นะครับ ราศีกันย์นะครับโดยปกติคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์แรงอยู่แล้วนะครับคุณเป็นคนที่ คือต่อให้คุณไม่ได้ทำอะไรอ่ะความที่มีเสน่ห์อ่อนหวานความเรียบร้อยความเป็นระเบียบ ความเนียบในตัวของคุณนะครับความนิ่งของคุณเนี่ยมันเป็นที่ต้องตาต้องใจของคนโดยทั่วไปอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ในเดือนนี้ สิ่งเหล่านี้นะครับมันจะยิ่งเสริมให้ดวงความรักของคุณเนี่ยมันดีขึ้น นะครับ มันก็เลยอาจจะเป็นเรียกว่าเป็นเรื่องที่มีผลสะท้อนกลับมานิดนึงก็คือ คนรักที่คุณเคยเลิกกับเขาไปนะครับในเดือนนี้เขาจะเรียกว่ากลับมาป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณนะครับเพราะว่าเขาอยากที่จะกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณนั่นเองนะฮะ ส่วนของคนใหม่นะครับคนใหม่ๆสำหรับคนที่โสดนะก็จะมีคนที่ใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันนะครับเพราะเขาต้องตาต้องใจคุณคือเรียกว่าคนรักเก่าคนรักใหม่นะครับเข้ามาพร้อมกันเลยในเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่คุณจะต้องเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัดสินใจนะครับในการที่จะเลือกว่าใครจะเป็นคนรักที่ดีสำหรับคุณนะครับ ถามว่าคนเก่าดีไหมก็ได้นะครับถ้าคุณจบกันไปดีแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีกับคุณนะอาจจะแค่ว่าจำเป็นต้องห่างหรืออะไรเงี้ยการที่จะกลับมาก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าเขาเคยทำไม่ดีกับคุณนะเขาเคยนอกใจคุณไปหาคนอื่นแล้วนะครับก็แนะนำว่าอย่ากลับมาเลยนะเพราะว่าคนเรานะครับถ้าเขานอกใจคุณไปได้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็มีโอกาสที่เขาจะทำได้อีกถ้าคุณไม่มั่นใจว่าจะปราบเขาได้อยู่หมัดนะครับ ก็อย่าเอาเขามาลกหัวใจคุณเลยนะฮะหาคนใหม่ที่มันเป็นฟีลลิ่งใหม่ๆอารมณ์ใหม่ๆเรียนรู้กันดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมองว่าไม่เป็นไรนะครับรับได้ ก็เป็นการตัดสินใจของคุณนะครับคุณสามารถที่จะเลือกได้อย่างที่บอกดวงเป็นแค่แผนที่นำทางเท่านั้นนะครับ 20% อีก 80% มันคือการลงมือทำของคุณนะ เรียกว่าเดือนนี้นะครับ ไม่ว่าคนเก่าหรือคนใหม่เข้ามานะครับสิ่งที่คุณจะได้รับคือคุณจะได้พบกับรักที่คุณต้องการรักที่คุณตามหามานานรักที่คุณรู้สึกว่าเนี่ยควรจะเป็นความรักครั้งสุดท้ายในชีวิต นะฮะเป็นคู่ดีๆที่คุณอยากจะได้อยากจะเจอมานานแล้วนะครับคุณจะได้เจอกับเขาในเดือนนี้ อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ที่เขามาคืออาจจะเป็นคนเก่าที่มาในเวอร์ชั่นใหม่คือเขาปรับปรุงตัวเขาเองแล้วอะไรแบบนั้นนะครับหรืออาจจะเป็นคนใหม่ไปเลยก็ได้เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก็เมื่อเจอแล้วนะครับก็สานสัมพันธ์แล้วก็ ทำอะไรทุกอย่างให้มันดีนะ อย่าไปทำร้ายคนรักของคุณนะครับ อาจจะความหมายของคำว่าทำร้ายในที่นี้หมายถึงคุณอาจจะทำโดยไม่ตั้งใจหรือคุณอาจจะพูดใช้คำพูดที่ไม่ดีโดยที่คุณไม่ตั้งใจนะครับคอยสังเกตตัวเองดีๆด้วยนะถ้าเกิดว่ามันมีอะไรแบบนี้หลุดออกมาพยายามปรับความเข้าใจด่วนเลยนะครับ อย่าทำให้เกิดความเข้าใจผิด นะ เดือนนี้นะครับไม่ได้เพียงแค่เรื่องของความรักที่จะเข้ามาหาคุณนะครับ หมายถึงว่ามิตรภาพนะหรือความสัมพันธ์อื่นๆก็จะเข้ามาด้วยนะครับบรรดาเพื่อนเก่าๆที่เคยห่างหายกันไปจะกลับมาหาคุณนะครับหรือครอบครัวคุณที่เรียกว่าที่ผ่านมาเฉยๆนะครับในเดือนนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะ เรียกว่าเดือนนี้ทั้งคนรักนะครับความรักก็ดีก็ปังนะครับรักคุณก็ลงตัว ครอบครัวความสัมพันธ์ของครอบครัวของคุณนะครับก็ยิ่งดีนะยิ่งเฉิดฉายนะครับเป็นเดือนที่มีความสุขมากๆเลยนะครับ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณในเรื่องของความรักนะครับ ก็เดือนนี้นะเป็นเดือนที่โชคความรักของคุณดีมากๆนะครับ ก็อ้าแขนรับเต็มที่ได้เลยนะนี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกนะครับ คุณอาจจะ มีปัญหาในเรื่องของความรักมาหรือว่าเหนื่อยใจหรืออะไรก็ตามนะครับเดือนนี้ดวงความรักคุณดีมาก อ้าแขนรับความสุขให้เต็มที่ครับ ส่วนของเทพยดาเทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษาคุณอยู่นะครับ ท่านก็บอกว่าถ้าในกรณีที่คุณมีคนเก่าเข้ามาและคนเก่าที่ไม่ใช่คนดีนะครับที่เขาเคยทำร้ายคุณมาก่อน แล้วเขาพยายามที่จะเข้ามาวนเวียนในชีวิตคุณจะไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรที่อยากจะกลับมานะครับแต่คุณรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้กลับมาด้วยจุดประสงค์ที่ดีนะให้ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างคุณนะครับ อาจจะเป็นการคุยอาจจะเป็นพี่เป็นน้องของคุณหรือเป็นเพื่อนของคุณนะครับขอให้เขาช่วยเหลือคุณเขาอาจจะเข้ามาช่วยกันให้หรือบางคนอาจจะถึงขนาดเข้ามาไปช่วยคุยให้เลยนะครับเพื่อกันคนที่ไม่ดีในชีวิตออกไปนะครับเพื่อกันคนที่ไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยให้ออกไปนะครับ อย่างที่บอกนะเดือนนี้ เรื่องไม่ใช่แค่เรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคุณกับคนในครอบครัวมันก็จะดีขึ้นด้วยนะครับหรือแม้แต่กับเพื่อนก็ด้วยนะเหมือนกันนะครับถ้าเพื่อนๆเขาเห็นว่าคนรักเก่าที่เขาเคยทำร้ายคุณมาก่อน ยังพยายามที่จะเข้ามาทำร้ายคุณอีกนะฮะคุณไปขอความช่วยเหลือจากเขาเขาจะช่วยคุณเต็มที่นะครับเขาจะช่วยปกป้องคุณทำให้คุณนะฮะ เรียกว่า อยู่รอดปลอดภัยนะครับหรือว่าผ่านพ้นจากคนที่ไม่ดีไปได้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่นะครับจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคนใหม่ๆนะครับ ไม่ต้องเกรงนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเหมือนกับทุกทีนะครับว่าเวลาที่เราจะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆเราก็ต้องเริ่มจากการ ที่เราจะต้องศึกษาเขาก่อนนะครับว่าคนคนนี้เป็นยังไงดีไหม เขามีนิสัยตรงกับเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ให้ go with the flow นะครับปล่อยเป็นไปตามสถานการณ์นะครับปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติและทุกอย่างก็จะดีเองครับ ก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับราศีกันย์ในเดือนมิถุนายนนี้ครับโบนัสนะครับใครที่ดูดวงแล้วคุณยังมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับดวงของคุณเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดวงการงานดวงการเงินดวงความรัก สามารถถามเข้ามาได้เลยนะครับผมจะเปิดไพ่ตอบให้ฟรีคนละ1คำถามคุณจะได้คำตอบที่เป็นเฉพาะเจาะจงของดวงคุณเองเท่านั้นเป็นคำถามที่เฉพาะเจาะจงหน่อยนะครับ เช่นถ้าเป็นเรื่องของความรักก็อาจจะถามว่าคุณมีปัญหากับแฟนจะแก้ไขยังไงหรือคนที่เข้ามาเนี่ยใช่หรือเปล่า อะไรแบบนี้นะครับเพราะถ้าคุณถามแบบกว้างๆผมจะเปิดไพ่ตอบให้ไม่ได้ครับ แล้วก็ไม่ต้องบอกวันเดือนปีเกิดนะครับศาสตร์ของไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่ที่ผมใช้ไม่จำเป็นต้องรู้วันเดือนปีเกิดของคุณเลยครับ การตอบคำถามแบบนี้ผมทำเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับซึ่งผมก็ขออุทิศบุญกุศลที่ได้เนี้ยให้กับผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมอนุโมทนาบุญกันด้วยนะครับ โดยพิมพ์คำว่าสาธุไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยครับการร่วมอนุโมทนาบุญเนี่ยเป็นการบอกให้คนที่กำลังทำบุญอยู่รับทราบว่าเรากำลังยินดีกับบุญของเขานะครับ ผมก็จะได้ตั้งจิตอุทิศบุญกุศลไปให้กับท่านที่มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยเป็นพิเศษ การทำบุญเนี่ยมันดีอยู่อย่างคือถ้าเราทำบุญแล้วบุญที่ได้กับตัวเราเนี่ยมันได้แน่นอนนะ และถ้าเกิดว่ามีคนมาร่วมอนุโมทนาบุญหรือมาร่วมยินดีกับบุญของเราด้วยเขาก็จะได้บุญด้วยครับ และตัวเราเองก็จะยิ่งได้บุญจากการที่มีคนเข้ามาร่วมขออนุโมทนาด้วยอีกเป็นต่อหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการยิ่งให้ยิ่งได้ครับได้บุญทั้งคุณได้บุญทั้งผมด้วยดังนั้นถามกันเข้ามาเยอะๆแล้วก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกันเยอะๆนะครับ ในช่องคำอธิบายด้านล่างใต้คลิปนี้ผมมีแนบข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการทำบุญหรือฟังธรรมเอาไว้ด้วยถ้าใครที่สนใจก็กดปุ่มแสดงเพิ่มเติมหรือกดปุ่ม description เพื่อเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีโชคที่ดีมีดวงความรักที่ดี มีดวงการงานและการเงินที่ดี มีความสุขมากๆแล้วเดือนหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ